รายงานผลการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจังหวัดมุกดาหารประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณที่ได้รับจัดสรร แยกตามประเภทการจัดซื้อจัดจ้าง งบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ล้านบาท จำนวน สามพันเก้าสิบห้า โครงการ ประกอบด้วย วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป e-bidding ห้าร้อยหนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท จำนวน เก้าสิบห้า โครงการ วิธีคัดเลือก สิบจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท จำนวน สี่ โครงการ และวิธีเฉพาะเจาะจง สองร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งห้าแปด ล้านบาท จำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โครงการ รายละเอียดตาม คิว อาร์ Code หน่วยงานที่จัดซื้อจัดจ้าง โดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป e-bidding จำนวน ยี่สิบหก หน่วยงาน งบประมาณทั้งสิ้น ห้าร้อยหนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท รายละเอียดตาม คิว อาร์ Code สถานะโครงการการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป e-bidding หนึ่ง เพิ่มโครงการ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสามเก้า ล้านบาท จำนวน สิบเอ็ด โครงการ ร่างเอกสาร e-bidding ประกาศขึ้นเว็บไซต์ เก้าสิบจุดแปดหนึ่งห้า ล้านบาท จำนวน ยี่สิบเอ็ด โครงการ รายชื่อผู้เสนอราคาและผลการพิจารณา สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท จำนวน สอง โครงการ จัดทำและประกาศผู้ชนะการเสนอราคา สองร้อยแปดสิบห้าจุดห้าห้าหนึ่ง ล้านบาท จำนวน สามสิบเก้า โครงการ จัดทำร่างสัญญา ยี่สิบเก้าจุดหกเจ็ด ล้านบาท จำนวน ยี่สิบ โครงการ ข้อมูลสาระสำคัญในสัญญา ศูนย์จุดแปดห้า ล้านบาท จำนวน หนึ่ง โครงการ และอยู่ระหว่างบริหารสัญญา ศูนย์จุดห้าศูนย์ห้า ล้านบาท จำนวน หนึ่ง โครงการ รวมงบประมาณทั้งสิ้น ห้าร้อยหนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท จำนวน เก้าสิบห้า โครงการ สำหรับช่องทางการติดตามข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารมีหลายช่องทาง ตามที่ปรากฏในหน้าจอ และสามารถดาวน์โหลดรายงานผลการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารหัวข้อข่าวจัดซื้อจัดจ้าง